รวมพลังหารสอง เดินหน้าประเทศไทย ลดใช้พลังงาน ความต้องการในการใช้พลังงานของประเทศมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงจำเป็นต้องพึ่งพาพลังงานจากต่างประเทศ ปัจจุบันมีการนำเข้าพลังงานคิดเป็นครึ่งหนึ่งของการใช้พลังงานทั้งหมด ทำให้มีความเสี่ยงต่อความมั่นคงทางด้านพลังงานในประเทศ ประกอบกับแหล่งผลิตก๊าซธรรมชาติในเมียนมาจะหยุดจ่ายก๊าซเพื่อซ่อมบำรุงของแท่นผลิตเป็นประจำทุกปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ หยุดส่งก๊าซจากแหล่งยาดานาและแหล่งซอติกาในวันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงจะส่งผลให้ปริมาณก๊าซหายไปจากระบบจำนวนหนึ่ง อย่างไรก็ตาม กระทรวงพลังงานได้มีการเตรียมความพร้อมในหลายส่วนเพื่อรองรับสถานการณ์ไว้แล้ว ซึ่งจะไม่กระทบต่อผลการผลิตไฟฟ้าและต่อประชาชน แต่การขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนช่วยกันประหยัดพลังงานจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อลดความต้องการใช้พลังไฟฟ้าและลดการใช้พลังน้ำมันเพื่อลดเพื่อผลิตไฟฟ้า ซึ่งจะทำให้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าลดลง จึงจัดให้มีกิจกรรม รวมพลังหารสองเดินหน้าประเทศไทย ลดใช้พลังงาน
วัตถุประสงค์ เพื่อให้มีข้อมูลครอบคลุมทุกหน่วยงาน แนวทางการปรับปรุงการใช้พลังงาน และสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง สอง สามารถดำเนินโครงการบรรลุเป้าหมาย และเกณฑ์ประหยัดประเมินผลการปฏิบัติราชการของจังหวัดพะเยา สาม เสริมสร้างจิตสำนึกอนุรักษ์พลังงาน และจะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับประชาชนในการใช้พลังงานอย่างประหยัด พร้อมนี้สำนักงานพลังงานจังหวัดพะเยา กระทรวงพลังงาน จะดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการพลังงานหารสองเดินหน้าประเทศไทย เนื่องจากสถานการณ์ที่สหภาพเมียนมาหยุดจ่ายก๊าซธรรมชาติจากแหล่งก๊าซที่สำคัญ ให้แก่ประเทศไทยคือแหล่งยานาดาและเยตากุลระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเก้า เมษายน สองห้าห้าแปด และแหล่งซอติก้าระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน
นะครับ เป็นแนวทางที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันลดผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับโดยตัวเองนะครับ โดยไม่ต้องพึ่งพาหน่วยงานหรือเทคโนโลยีใดๆ ซึ่งวันนี้ก็จะมีกิจกรรมการ Kick Off รวมพลังหารสองเดินหน้าประเทศไทยลดใช้พลังงาน เป็นกิจกรรมการรณรงค์ให้ประชาชนทุกคนทุกภาคส่วนช่วยกันประหยัดพลังงานตลอดเดือนเมษา หากพวกเราร่วมมือร่วมใจกันอย่างจริงจังแล้วเนี่ยเสริมสร้างให้เกิดการ เป็นจิตสำนึกแล้วเนี่ยในครัวเรือนแล้วเนี่ยนะครับ ทุกคนตั้งแต่พ่อแม่ลูกแล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าพวกเราจะเป็นกลไกสำคัญที่จะลดการใช้พลังงานและลดภาวะวิกฤตความเสี่ยงที่จะเกิดผลกระทบกับสถานการณ์ในครั้งนี้ได้นะครับดังนั้นหน่วยราชการในจังหวัดพะเยารวมทั้งบุคลากรทุกคนต้องรวมกันนะครับกำหนดมาตรการใช้พลังงานของหน่วยอย่างมีประสิทธิภาพโดยการลดใช้พลังงานในปัจจุบันลงให้ได้อย่างน้อยร้อยละสิบ เพื่อเป็นต้นแบบที่ดีให้กับประชาชนและเร่งรัดการดำเนินงานโครงการลดการใช้พลังงานในภาครัฐปี ห้าเจ็ด ส่วนที่สองเพื่อให้ผ่านเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติราชการตรวจวัดดังกล่าวนะครับ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบขอบคุณทุกท่านนะครับทุกภาคส่วนที่ให้ความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการท้องถิ่นท้องที่นะครับ เข้ามาช่วยกันในวันนี้มารับรู้รับฟังท่านหัวหน้าส่วนกลับมากลับไปเนี่ยนะครับหลังจากอบรมแล้วกลับไปท่านก็ไปกำหนดมาตรการในหน่วยท่าน ข้าราชการที่เป็นผู้แทนจากหน่วยที่มากลับไปก็ไปรายงานหัวหน้าส่วนท่านด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อไปกำหนดมาตรการในการดำเนินการถ้าทุกคนช่วยกันอย่างจริงจังเนี่ยนะครับเราจะอยู่ได้ นะครับท่านจะเห็นว่าตอนนี้ประเทศไทยเรา เรื่องพลังงานต่างๆมันน้อยลงน้อยลงทีต้องอาศัยประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ
ล้างแอร์หน้าร้อนครับ
ปิดไฟดวงที่ไม่ใช้ค่ะ
ปรับแอร์ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา
ปลดปลั๊กไฟที่ไม่ใช้ครับ
เปลี่ยนหลอดไฟประหยัดพลังงานค่ะ
ปรับใช้เครื่องยนต์ก่อนเดินทางไกลค่ะ